สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกโลบิเวียตัวนี้นะคะ เป็นดอกโลบิเวียที่สีเขาสวยมากนะคะ สีชมพูแบบ สะท้อนแสงนะคะ สีชมพูสว่างมากนะคะอ่าแล้วก็เวลาที่เขาไปตัดกับสีเหลืองไข่นะคะ ปกติถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยจะจะสีอาจจะเข้มกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองไข่เนี่ยคือเขาจะออกเป็นชมพูสว่างไปเลยนะคะสำหรับไม้รหัสตัวนี้ไม้โลบิเวียนะคะ โลบิเวียตัวนี้นะคะสามารถที่จะชำหน่อได้นะคะ กราฟได้นะคะอ่าหน่อของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าถ้าใครที่จะอยากจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ต่อเพื่อที่จะให้ดอกที่เอ่อดอกแปลกๆใหม่ๆที่สวยกว่านี้นะคะเขาก็มีเกสรที่ฟุ้งนะคะ อ่าเห็นเกสรของเขาไหมเกสรของเขาฟุ้งมากนะคะถ้าเกสรฟุ้งๆแบบนี้เนี่ยเราเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ติดดีนะคะ หรือว่าใครที่จะให้เขาเป็นแม่นะคะก็เกสรตัวเมียเขาก็กางดีนะคะเห็นชัดเจนนะคะสามารถที่จะผสมเกสรติดง่ายนะคะถ้าดอกเอ่อดอกแคคตัสนะคะที่เกสรเขากางดีเห็นชัดเจนแบบนี้เนี่ยจะผสมติดง่ายเนาะแล้วก็ไปเป็นแม่พันธุ์ดีนะคะหรือว่าถ้าเกสรตัวผู้นะคะฟุ้งๆแบบนี้เราเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เขาก็ผสมติดง่ายนะคะเพราะว่าเขามีฝุ่นเกสรค่อนข้างที่จะเยอะนะคะฝุ่นเกสรเขาฟุ้งดีแบบนี้เนี่ยผสมติดง่ายนะคะไม้ตัวนี้รหัส พี วาย หนึ่ง นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายสะสมนะคะควรที่จะมีไว้เลยนะคะตัวนี้เนาะเป็นไม้ออกใหม่ ได้ไม่กี่ปีนะคะราคาก็ยังแรงอยู่นะคะแต่ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะไม่แพงมากนะคะสำหรับไม้ตัวนี้เนาะไม้กราฟนะคะช่วงนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะแต่ตอนที่มุมเกษตรได้มาอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ นะคะนี่คือราคาที่ได้แบ่งปันมาจากคนรู้จักนะคะแต่ถ้าเอ่อราคา จริงๆของเขาไม่รู้เท่าไหร่นะคะนี่ก็คือราคา สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่ขนาดตอของเขานะคะแล้วก็ อยู่ที่ขนาดหัวของเขาด้วยเนาะตอนได้มาหัวเล็กๆนะคะมาเลี้ยงได้ประมาณหกเดือนนะคะเขาก็โตขนาดนี้แล้วนะคะมีหน่อมาแบ่งนะสำหรับตัวนี้นะคะหน่อละสองร้อยนะคะแบ่งถูกๆไปเลยนะคะปกติถ้าเป็นไม้ที่ออกใหม่แบบนี้เนี่ยหน่อจะอยู่ที่เอ่อห้าหกร้อยนะคะถึงพันนะคะเฉพาะหน่อเด็ดสดของเขานะคะแต่มุมเกษตรรับมาจากเพื่อนจากคนรู้จักในราคาหกร้อยห้าสิบนะคะมุมเกษตรก็จะเอามาแบ่งหน่อละสองร้อยเนาะใครที่อยากจะได้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะหรือว่าทักแชทเข้ามาในเพจของมุมเกษตรหรือว่าในเพจของ Happy Home Cactus ก็ได้นะคะสำหรับไม้รหัสตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงของดอกโลบีเวียนะคะ มีดอกโลบีเวียเขาบานเยอะมากนะคะ แต่ว่าบางทีก็ไม่มีเวลามาอัปเดตเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจโลบีเวียนะคะ หรือว่าดอกหรือว่าแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อ ไป กดถูกใจกดติดตามเพจของมุมเกษตรเอาไว้นะคะ หรือว่าเพจ Happy Home Cactus นะคะ H P H A P P Y แล้วก็เว้นวรรคนะคะ H O M E Home นะคะ แล้วก็เว้นวรรค C A C T U S นะคะ เป็น Happy Home Cactus นะคะ สามารถที่จะไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์เอาไว้นะคะ ถ้าเวลาที่มุมเกษตรอัปเดตไม้สีใหม่ๆนะคะ จะได้เข้าไปติดตามกันได้นะคะ หรือว่าทักแชทเข้ามาสอบถามนะ อย่างบางทีมุมเกษตรไม่มีเวลาไปลงในเพจอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เอามาลงลงช่อง YouTube ก็สามารถที่จะ เอารหัสของเขามาสอบถามได้นะ สอบถามราคาได้นะคะ แล้วก็ บางทีนะคะ เอ่อ สามารถที่จะ capture นะคะ รูปจากช่อง YouTube แล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้เนาะ บางทีไม้ไม้ไม้บางตัวนะคะ มุมเกษตรมีในช่อง YouTube แต่ว่าในเพจไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาอัพช่อง YouTube ก่อน ส่วนเพจนี่ก็จะเอาไว้ติดต่อสื่อสารนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจไม้เนาะ ไม่ค่อยได้ไปอัปเดตเท่าไหร่นะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้รหัสตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เขาอาจจะมาแค่ดอกเดียวนะคะ กำลังมีตุ่มดอกเหมือนกันนะคะ ปกติเขาเป็น ไม้ที่ดอกเขาดกนะคะ แล้วก็หน่อเขาก็มาเยอะด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเอาไปทำจำนวนต่อแนะนำเลยนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของไม้รหัสตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ